อืม อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชม ผมแพนด้านะ เหมือนผมไปดูในช่องผมมาอยู่ที่หลังบ้านของผมเลย ผมไปขุดอ่ะผมเจอว่ามีคนที่ดูคลิปแล้วยังไม่ติดตามอยู่ แปดสิบแปดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นติดตามด้วยนะครับ และถ้าใครติดตามช่องพวกเราแล้วนะครับ เราไปรับชมคลิปกัน เอาล่ะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับช่อง Panda Kingdom นะครับ วันนี้เราจะมา Survival ในโหมด ในป่าที่มีแต่พวกปีศาจ โอ้ยหนีแล้วครับหนีหนีหนีโอ้ยหนีหนีหนีดีรออะไรไม่หนีก็ตาย ไม่หนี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 เอ๊ะเดี๋ยวทุกคนเมื่อกี้ผมเห็นอะไรบางอย่าง เอ๊ะ นั่นคืออะไรอะ อะไร ระวัง เฮ้ย คนเกือบแล้ว เอ๊ะเสียงอะไรนั่นมันเสียงอะไร หนีหนีหนี เดี๋ยว โอเคทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้ผมไปฆ่า ตัวอะไรสักอย่าง อ๋อ skeleton ผมงงว่าอันนี้คืออะไรเจ้าสิ่งสัตว์ประหลาดที่อยู่ในภาพนี้โอ้โอ้ โอ้ เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นดูในกล่องก่อน เอออุ้ยมีถังน้ำดีอยู่เฮ้ย ชุดก่อนนี้เธอเลยเหรอ มันจะต้องน่ากลัวขนาดไหนทุกคน อะไรคืออะไร อันนี้คืออะไรเนี่ยผมงง เอานะ โอเค ขอใส่กรอบก่อนแล้วกันเผื่อมีตัวอะไรมาระวังตัวด้วย มีรถโอ้ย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  เดี๋ยว ทำไมมันเป็นแบบนี้ เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะทุกคน นี่คืออะไรด้านล่าง ผมว่าด้านล่างน่าจะไม่มีอะไรดีแน่ๆ ต้องค่อยๆระวังด้านล่างและเจ้ารูปหน้าอันนี้ เอ่อ พร้อมหรือยังทุกคนสามสองหนึ่งเฮ้อ เออ เอ๊ะ เฮ้ยนั่นเดี๋ยวนั่นคืออะไร โอ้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 ไม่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 เดี๋ยวมันมันมันคืออะไรฮึบ หนีก่อน โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเจ้านั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคนทุกคนผมหนีไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย มันคือตัวอะไรโอ้ no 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 ไม่ไม่ไม่จริงโอ้ยโอ้ยโดนอะไรวะไม่จริง ตรงนี้คือที่ไหนที่ไหนเปิดไฟก่อน โอ้ยน้ำน้ำเฮ้ยเฮ้ยมันมืดมืดมากโอ้ โอเค ผมน่าจะรอดจากไอ้เจ้านี่แล้วโอ้โอ้ย โอ้ยไม่จริงมันมัน อะไรโอ้ อยู่ไหน แกอยู่ไหน เดี๋ยวนั่นคืออะไร ไม่จริงโอ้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  no no เฮ้ยวอร์เดน เออเออ เงียบเงียบไว้ เดี๋ยวมันอย่าบอกนะมันเห็นฉันเหรอแกเห็นฉันเหรอเฮ้ย วันที่หนึ่งการหนีจากเหล่า Kaiju โอ้โอ้ย นี่เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกับผมอะ เออเดี๋ยวผมยังไม่ตาย โอเคดีเลยเดี๋ยว สมุดอะไรอะ Kaiju หลังจากผมตายมันมีอ้อ โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวบอกนะ เกาะที่นี่มันไม่ได้มี Kaiju แค่ตัวเดียวน่ะ ไหนดูประวัติไอ้เจ้านี่สิ Wardenzillar เลือดเจ็ดพันห้าร้อย มีค่าพลังพันห้า Atomic Blast อันนี้คืออะไรอ่ะ ผมยังไม่ค่อยเข้าใจ เดี๋ยวนะมีทุกเดี๋ยวทำไมมันมีเยอะขนาดเนี้ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้แล้วตรงนี้ล่ะ อะไรเอ๊ะป้ายเปลี่ยนไป ฉันว่าแกคงจะเสียเปรียบจากไอ้เจ้านั่นนะงั้นฉันให้ละกันโอ้คืออะไรอ่ะก็ก็ได้นะ แอปเปิลทองก็ก็ได้ แต่ก็ก็ดีอยู่ โอเคแล้วไอ้เจ้านี่ skill ของ เอ็กโอ มันเหมือนมันจะเป็นขวานนะทุกคน อันนี้ก็ได้แอปเปิลทองกันช้าแต่ผมว่านะ ผม น่าจะต้องแบบไปหาครับเตียงแล้วมา save แถวๆเนี้ย เพราะว่าไม่งั้นถ้าผมตายผม เจ้า Wardenzillar สินะ เอายังไงกับมันดี ไม่มีถังน้ำแล้วด้วยสิ งั้นผมต้องเอาตัวรอดละกัน ผมต้องเอาตัวรอดหาวิธีการที่จะจัดการไอ้เจ้านั่นให้ได้ แล้วก็ไปเจอพวกตัวอื่นๆ โอเค แต่ไอ้เจ้านั่นคือใคร คนที่ส่งของให้ผม เดี๋ยวนะมันช่างแปลกๆแล้วสินะ ฉันลางสังหรณ์ใจไม่ค่อยดียังไงไม่รู้ รู้สึกว่า ไอ้คนที่มันมาเขียนนี้มันล่อให้เรามาตายยังไงไม่รู้สิ แต่ ด้านล่างมันมีอันนี้ด้วยนี่ มันน่าจะมีน้ำอยู่หรือเปล่า แต่ผมว่าผมอยากลงถ้ำก่อน ผมว่าผมจังหวัดระหว่างนี้ผมไปหาอาหารดีกว่า แล้วก็จะทำทำไปเรื่อยๆ แล้วก็มาฟาร์มอะไรแบบเนี้ย ฟาร์มพวก เช่นแบบฟาร์มทำบ้านแล้วก็ฟาร์มพวกอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าผมรู้สึก ผมน่าจะไม่ไหวหรอก ถ้าไม่มีอาหารไม่มีอะไรเลยเนี่ย เออเออ หาผมควรทำยังไงก่อนอันดับแรก ทดสอบความสามารถของไอ้ขวานนี้กัน อยากรู้มันช่วยอะไรได้ เออ ไม่กล้าเสี่ยงอะ ผมรู้สึกว่า ขวานเนี่ย มันคล้ายๆกับของไอ้เจ้าวาเดซิล่า มีรูปร่างร่างกายคล้ายกัน เพราะว่านะ ไอ้เจ้าวาเดซิล่าน่ะ พลังการโจมตีมันก็สูงมากเลยนะ ถ้าใช้ไปขนาดนี้มันจะเหลืออะไรล่ะ โอ้ย เอ้ย มานี่ ฮึ นี่นะ พวกเราจะ เราจะเดินทางยังไงต่อดี หรือยังไง หรือ พวกเรา ต้องตายจาก เจ้าปีศาจทั้งหมดนี่จริงๆกันเหรอ สมุดฉันอยู่ไหน เนี่ย ฉันยังไม่อยากตายจากเจ้า เออเพราะเจ้าโกเลมคิงคองล่ะ มีเลือดอยู่สี่พันห้า พลังเก้าสิบ อันนี้ผมไม่รู้อ่ะ ผมต้องไปแปลเอาเองแล้ว ตัวนี้น่าจะน่าอะไรวิเทอร์แกเนโอ้โหเลือดจะสามหมื่น ฉันว่าตัวนี้น่าจะเป็นบอสหลัก น่าจะโหดกว่าเจ้าวาเดซิล่าที่ฉันเจอ skill มี Wither Gravity Beam น่าจะเกี่ยวกับการดูด แต่ ตัวที่ผมคิดว่าน่ากลัวสุดก็น่าจะไอตัว Wither เนี่ยแหละ เจ้านี่มัน โอ้ มืดแล้ว สวยแล้วไงฉัน